วันนี้จะพาไปดูวิธีการกู้เงินกับ Dolphin Money by K-Bank อัปเดตล่าสุดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สมัครง่ายผ่านแอปและสามารถสมัครได้ทุกอาชีพค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยกับ THANYARAT CHAD-HAI คลิปนี้ก็จะพาไปดูวิธีการสมัคร Dolphin Money by K-Bank ทำง่ายค่ะสมัครผ่านแอปทุกขั้นตอน หากมีการอนุมัติสินเชื่อ สามารถโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารกสิกรได้เลยค่ะ สำหรับบุคคลที่สามารถสมัครได้มีดังนี้ค่ะ หนึ่ง มีสัญชาติไทย อายุ ยี่สิบเอ็ดถึงเจ็ดสิบ ปี สอง ท่านจะต้องไม่เคยมีบัตรกดเงินสดของ Express Cash ของธนาคารกสิกรไทย สาม เฉพาะผู้ที่มีรายได้น้อยกว่า สามหมื่น บาท จะต้องมีสินเชื่อหรือบัตรกดเงินสด รวมไม่เกิน สาม แห่งด้วยกันค่ะ ก่อนที่ท่านจะไปถึงขั้นตอนการสมัคร สิ่งแรกที่ท่านจะต้องมีคือแอป Dolphin Money และแอป K-Pass ค่ะ สำหรับเอกสารที่ท่านจะต้องเตรียมในการยื่นกู้นะคะ ที่สามารถดาวน์โหลดได้จะเป็นไฟล์รูปภาพ เช่น เจ พี จี JPEG หรือ เอ็น พี จี ค่ะ สำหรับไฟล์ พี ดี เอฟ จะไม่สามารถอัปโหลดได้นะคะ สำหรับใครที่มีบัญชีเงินเดือนผ่านธนาคารกสิกรไทย หรือบุคคลทั่วไปที่มีรายการเดินบัญชีย้อนหลัง กับธนาคารกสิกรไทยติดต่อกันอย่างน้อย หก เดือน ไม่ต้องยื่นเอกสารแสดงรายได้ค่ะ สำหรับอาชีพอิสระเอกสารที่ต้องยื่นกู้ค่ะ ต้องมีบัญชีย้อนหลัง หก เดือนจากธนาคารอะไรก็ได้ค่ะ หรือแบบ ห้าสิบ ทวิปีล่าสุด หรือแบบรายเดือนย้อนหลังไม่เกิน หก เดือนค่ะ สำหรับเจ้าของกิจการ เอกสารที่ต้องยื่น รายการเดินบัญชีย้อนหลังอย่างน้อย หก เดือนจากธนาคารอะไรก็ได้ค่ะ สำหรับพนักงานประจำกรณีที่มีหรือได้รับเงินเดือนผ่านธนาคารกสิกรไทย ให้แนบภาพถ่ายหน้าสมุดบัญชีกสิกรไทยในกรณีเดินบัญชีย้อนหลังน้อยกว่า หก เดือนค่ะ กรณีที่มีบัญชีธนาคารอื่น ให้ใช้สลิปเงินเดือน หนึ่ง เดือน อายุเอกสารไม่เกิน สาม เดือนค่ะ หนังสือรับรองเงินเดือน หรือ ห้าสิบ ทวีปีล่าสุด หรือแบบรายเดือนค่ะ เมื่อเราเตรียมเอกสารเรียบร้อยแล้ว เราไปดูวิธีการยื่นกู้กันค่ะ ให้ท่านเปิดแอป Dolphin ขึ้นมาค่ะ จากนั้นให้ท่านเลือกกู้เงิน ท่านจะเห็นสินเชื่อ Dolphin Money by K-Bank สินเชื่อเงินสดทันใจกดสมัครเลยค่ะ ระบบจะถามว่ามีบัญชีธนาคารกสิกรไทยหรือเปล่า ให้เราเลือกว่ามีบัญชีธนาคารกสิกรไทยค่ะ สำหรับหน้านี้เป็นการเตรียมเอกสารสำหรับอาชีพต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นอาชีพอิสระ เจ้าของกิจการ หรือพนักงานประจำค่ะ สำหรับเอกสารต่างๆ THANYARAT ได้แจ้งไว้ก่อนหน้านี้แล้วค่ะ จากนั้นให้ท่านติ๊กยินยอมให้นำเสนอผลิตภัณฑ์และบริการ จากนั้นกดสมัครและให้ความยินยอมค่ะ สำหรับหน้านี้นะคะให้ท่านเลือกรายได้เฉลี่ยต่อเดือน จากนั้นกดถัดไป จากนั้นหน้านี้จะให้ท่านกรอกเบอร์โทรศัพท์ที่ผูกกับแอป K-Pass จากนั้นกดสมัครผ่านแอป K-Pass ค่ะ และ Dolfin ก็จะถามว่าต้องการเปิดแอป K-Pass ให้เรากดเปิดค่ะ จากนั้นแอป Dolfin จะขออนุญาตเข้าแอป K-Pass กดอนุญาต สำหรับหน้านี้นะคะให้ท่านเลือกวงเงินที่ต้องการกู้ สำหรับอัตราดอกเบี้ยไม่เกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีค่ะ ส่วนรายได้ต่อเดือน อาชีพอิสระให้กรอกช่องนี้ค่ะ สำหรับพนักงานประจำให้กรอกช่องนี้ค่ะ ต่อไปจะเป็นการกรอกข้อมูลสินเชื่อว่าท่านมีสินเชื่อกี่สถาบันค่ะ ต่อไปจะเป็นการกรอกข้อมูลอีเมลสำหรับช่องทางรับข้อมูลและก็เอกสาร ให้ท่านกดรูปดินสอตรงนี้ค่ะ หากท่านมีการแก้ไข แล้วกรอกอีเมลให้ถูกต้อง จากนั้นจะเป็นการยืนยันตัวตนโดยสแกนใบหน้าให้ท่านกดยินยอมค่ะ ให้ท่านอ่านรายละเอียดการเตรียมตัวสแกนใบหน้า เมื่ออ่านเข้าใจแล้ว ให้กดเริ่มการสแกนใบหน้าค่ะ เมื่อสแกนใบหน้าสำเร็จ จากนั้นจะเป็นการยืนยันข้อมูล วงเงินอัตราดอกเบี้ย ชื่อนามสกุล เลขบัตรประชาชน และอีเมลที่รับข้อมูลค่ะ เมื่อถูกต้องแล้วและครบถ้วนให้กดถัดไปค่ะ กดยินยอมเปิดเผยข้อมูลผ่านอินเทอร์เน็ต กดยินยอมให้ตรวจข้อมูลเครดิต จากนั้นอ่านข้อมูลให้เข้าใจค่ะ ให้ติ๊กถูกข้าพเจ้าได้อ่านข้อความข้างบนแล้วกดยินยอม จากนั้นกรอกข้อมูลอาชีพ แหล่งที่มาของรายได้ และที่อยู่ติดต่อได้ให้จัดส่งเอกสาร จากนั้นกดถัดไปค่ะ เลือกวิธีชำระ ท่านต้องการเลือกแบบชำระด้วยตนเอง หรือหักบัญชีอัตโนมัติ จากนั้นกดถัดไป จากนั้นจะเป็นการตกลงรับสินเชื่อ ตรวจสอบข้อมูลให้ถูกต้อง และอ่านสัญญาให้ครบถ้วนค่ะ จากนั้นกดตกลงรับสินเชื่อ จากนั้นจะเป็นการพิจารณาอนุมัติสินเชื่อค่ะ และไม่นานค่ะแอป Dolfin จะส่งข้อความให้เราแนบเอกสารในการยื่นกู้ จากนั้นให้เราเข้าหน้าแอป Dolfin ค่ะ ให้ท่านกดตรงกรุณาอัปโหลดเอกสารในการสมัคร เขาจะให้เวลาเราอัปโหลดเอกสารเสร็จสิ้นภายใน แปด วันค่ะ ให้ท่านกดตรงสินเชื่อ Dolfin Money by K-Bank กรุณาแนบเอกสารสำหรับการอนุมัติ สำหรับหน้านี้ท่านกดดำเนินการต่อเพื่ออัปโหลดเอกสารค่ะ จากนั้นให้ท่านอัปโหลดเอกสาร statement หรือว่า ห้าสิบ ทวิ ต้องเป็นไฟล์รูปภาพนะคะ เจ พี จี JPEG หรือว่า เอ็น พี จี สำหรับไฟล์ พี ดี เอฟ จะไม่สามารถอัปโหลดได้ค่ะ หากท่านมีการถ่ายภาพเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว ให้ท่านกดอัลบั้มค่ะ จากนั้นเลือกรูปภาพกดยืนยัน สำหรับหน้านี้จะแจ้งว่าสินเชื่ออยู่ระหว่างการพิจารณา ห้า วันทำการ จะแจ้งผลการสมัครผ่านแอป K-Pass และแอป Dolphin ค่ะ จากนั้นกดตกลง สำหรับหน้านี้จะเป็นการกำหนดแจ้งผลผ่านแอป Dolphin จากนั้นกดกลับหน้าหลักค่ะ และนี่ก็คือวิธีการสมัครของสินเชื่อ ดอลฟินมันนี่ by KBank ค่ะ อัปเดตใหม่ล่าสุดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็จะมีข้อแตกต่างจากปีที่แล้วอยู่นะคะ แต่ไม่มากนัก สำหรับใครสนใจสามารถทำตามขั้นตอนสมัครได้เลยค่ะ แล้ววันนี้ THANYARAT ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ